ถ้าเรามีเราอยากจะให้กับคนที่เขาสู้ชีวิตแบบเราด้วยเอาง่ายๆประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเขาเรียกว่าอะไรวัตถุดิบเยอะมากแต่เขาแค่ต่อยอดไม่เป็นอินดีมคืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มี Innovation, ดีไซน์และเอ็มพายเป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ ของเราครับคือสนับสนุนความสําเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิดโซเชียลแอนนิพลยส์ครับโดยกลุ่มางการตลาดครับเรามุ่งเน้นการใช้นวัตรกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับและสําคัญที่สุดครับเราใช้แผนธุรกิจ ที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรมและนอกจากนี้ครับเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมเราจึงได้สร้างงานให้กับกลุ่มเกษตรกรกรวมถึงพันธมิตรที่สําคัญทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุนและผลิตวัตถุดิบซึ่งเป็นองค์ประกอบสาคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับเพราะความสําเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับธุรกิจขายตรงมันไม่ได้ยากนะการที่เราฟังคนข้างนอกพูดมาก ว่ามันไม่ดีมันสีดำมันสีเทามันโกงนะมันอยู่ที่ว่าคนที่เขามาบอกคุณเขานำธุรกิจที่ดีมาให้คุณหรือเปล่าแล้วมันทำให้เด็กคนหนึ่งลืมตาอ้าปากได้จากธุรกิจขายตรงแต่ถ้าผมจะไปทำธุรกิจที่เป็นขายเสื้อผ้าทำร้านอาหารถามว่าลืมตาอ้าปากได้ไหมได้เหมือนกันครับแต่ถามว่าเงินคุณมีไหมอย่างเขาเราไม่มีครั้งแรกที่ทำก็6000บาทจนสูงสุดที่ได้รับเลยก็หลายล้านบาท เพราะฉะนั้นเรื่องเงินนี่ผมว่าผมการันตีได้เลยว่ามันได้เงินเยอะมากมันอยู่ที่ว่าเราเราทำเราใช้แล้วเราฉลาดพอหรือเปล่าที่จะเก็บนะฮะถ้าทํางานประจําจริงๆเราจะได้อารมณ์แบบนั้นหรือเปล่าผมว่าเงินการยอมรับชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอิสรภาพที่ได้รับทั้งหมดมันรวมให้ผมค่อนข้างประทับใจในงานงานเครือข่ายแบบนี้ครับชีวิตอนะมันอยู่ที่เราครับบางคนบอกอยู่ที่นู่นอยู่ที่นี่อยู่ที่ดวงดาว อยู่ที่ดวงชะตาอยู่ที่ที่พระเป็นเจ้าอยู่ที่อะไรก็แล้วแต่สำหรับผมผมคิดว่าชีวิตเมื่อเกิดมาแล้วน่าจะอยู่ที่เราน่าจะอยู่ที่เราที่เราเป็นกระทำไม่ว่าเราจะเกิดมาจากแบบไหนอะไรไงก็ตามแต่มันอยู่ที่เราเป็นสำคัญครับทีอน,นี่แรกทุกคนครับขอบคุณมากครับ